iPad สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวไหนดีนะคะ วันนี้นิดหน่อยมี iPad mini มาให้ดูด้วย จริง ๆ ใช้มานานแล้ว แต่มีคำถามนี้เข้ามาเยอะคือถ้าเป็นน้องๆ นักเรียนนักศึกษาเอา iPad ตัวไหนดี บอกก่อนนะว่าที่นิดหน่อยใช้ iPad mini เนี่ยเดี๋ยว unbox ให้ดูก่อน ไม่มีใครเลยนะ ของนิดหน่อยเป็นสี Starlight มันจะเป็นสี Starlight ก็คือสีของดาวอ่ะ มันก็จริง ๆ คือมันไม่เหลือง แล้วก็ไม่เงิน เป็นอยู่ในเหมือนอยู่ตรงกลางอะระหว่างความเงินกับความเหลืองนิดๆนะคะ ที่หน่อยชอบอันนี้เนี่ยเพราะว่าจริงๆเรามีปากกาอันเก่า iPad Pro ของ iPad Pro นิดหน่อย มันเล็กมาก นิดหน่อยอยากที่จะพกมันไปทุกที่เป็นเหมือนสมุดโน้ตของนิดหน่อย แล้วมันมีหนังสืออยู่ในนี้ไงนิดหน่อยก็จะสามารถอ่านได้ทุกที่ก็คือยัดลงในกระเป๋านิดหน่อยเลย ซึ่ง iPad Pro ของนิดหน่อยอ่ะหรือถ้าเป็นไซส์ของ Gen สี่อ่ะมันใหญ่ มันใส่กระเป๋าไซส์มาตรฐานทั่วไปไม่ได้ ก็เลยเลือกเป็น iPad mini แต่ถ้าถามว่าคนที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือที่จดเยอะๆ ต้องดูสไลด์ต้องทำสไลด์อะไรเงี้ยนิดหน่อยแนะนำว่าอันใหญ่ดีกว่า อันนี้ส่วนตัวเลยนะ จากที่ใช้มาแล้วคือ ส่วนใหญ่นิดหน่อยแค่เอามาเขียนไง ตอนเวลานิดหน่อยไลฟ์แล้วก็มีเขียนด้านข้างเคยเห็นไหมนิดหน่อยอยากแค่เอามาเขียนเท่านั้นเอง มันก็ไม่มีความจำเป็นต้องจดแบบละเอียดหรืออะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้า iPad mini เหมาะกับคนที่ชอบพกพา เอามันไปด้วยทุกที่ แต่มันจดจะได้ไม่จดเยอะแบบ iPad Gen สี่ หรือ iPad Pro นะ ถ้าสำหรับนักเรียนนักศึกษานิดหน่อยแนะนำเป็นตัว Gen เก้า ก็คือตัวที่ปกติปากกามันจะเสียบตรงนี้ที่เวลาชาร์จต้องเสียบตรงนี้ เพราะตัวนั้นแค่หมื่นเดียวหมื่นสองเพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยนิดหน่อยแอบคิดเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องใช้จดในอนาคต หรือต้องเอามาควบคุม smart home ในบ้าน จริงๆ iPad ตัวนั้นน่ะน่าจะมีติดบ้านก็ดี เพราะมันราคาไม่ได้แรงมาก แล้วก็ใช้เรียนใช้จดอะไรได้ แต่ต้องบอกนะว่าสเปคมันก็ไม่ได้สู้ iPad Pro ที่จะเอาไปทำกราฟิกเยอะๆได้ หรือถ้าใครบอกว่าไม่อยากเสียบชาร์จแบบนั้นพี่ เวลาจะใช้จริงอ่ะแบตหมดทุกทีเลยต้องมาคอยเสียบแล้วก็ไม่ได้จด ก็แนะนำเป็น iPad Gen สี่ Gen นี้ที่มีหลายสีนะคะ แล้วก็เป็น Touch ไอ ดี เหมือน iPad mini ก็คือ Touch ไอ ดี เหมือนกัน แล้วปากกาก็คืออันนี้ชาร์จเลย ทุกครั้งที่ใช้มันจะไม่น่ารำคาญเราไม่ต้องคอยแบบเอ้าลืมชาร์จ พอจะใช้จริงเอาแบตหมดต้องเอามาเสียบอีก แล้วพอมาเสียบมันไม่ smooth แล้วในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าใครขี้เกียจชาร์จแบตโทรศัพท์ก็เอาอันนี้ก็ดี อ่ะ ถัดมา iPad Pro แต่ก่อนนี่หน่อยใช้ iPad Pro แล้วก็ใช้คีย์บอร์ดตัวละ เก้าพัน กว่าบาท ถามว่าดีไหมดีมากสำหรับคนที่ใช้ทำงานจริงจัง ใช้ทำกราฟิก ใช้โปรแกรมอย่าง Procreate หรือโปรแกรมต่างๆ ที่มันค่อนข้างที่จะ Advanced ใช้กราฟิกเยอะๆ เพราะว่าสเปคมันแรง iPad Pro เนี่ยราคาก็เกือบเท่า Mac เลย แต่มันคนละการใช้งาน คลิปนี้คุณห้ามถามนะว่า แล้ว iPad Pro กับ iMac ล่ะคะ เอาอะไรดีคนละเรื่องกัน ไปดูคลิปเก่าของนิดหน่อยเลยที่พูดถึงเรื่อง iPad Pro กับ Mac คนละเรื่องกัน คนละแบบสำหรับนิดหน่อยถ้าเชียร์แล้วกัน ถ้าแนะนำคนที่จะใช้ iPad ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ดูรูปเยอะๆ หรือใช้ iPad ในการ present เวลาคุณเป็นเซลล์สมมตินะ แล้วคุณต้อง present ลูกค้าด้วยการสไลด์อะเราก็ไม่ต้องไปหาจออะไรให้วุ่นวายที่ร้านกาแฟใช่ไหมเราก็ให้ทุกคน present ผ่าน iPad จอใหญ่หน่อยก็ดี แล้วก็สเปคแรงหน่อยเพื่อลิงก์ไปโปรแกรมนั่นนี่ได้ ลิงก์ไปแอปนั่นนี่ได้ แต่คอม หรือ iMac คนละเรื่องกันคนละโลกการทำงานคนละแบบกัน เพราะฉะนั้นแล้วแต่ค่ะว่าคุณถนัดแบบไหน ทั้งหมดนี้ถ้าคุณชอบเครื่องเล็กแนะนำ iPad mini บางคนที่มีคำถามจอย้วยสำหรับนิดหน่อยนะ ที่นิดหน่อยไม่ได้ใช้ iPad ตลอดเวลา ไม่รู้สึกว่ามันหน่วงหรือมันเมื่อยตาอะไรเงี้ยไม่รู้สึก แล้วก็นิดหน่อยเชื่อว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างน้องๆนักศึกษาก็ใช้จดมากกว่า ใช้จดหรือดู Netflix ดูคลิปอะไรมากกว่า แต่ถ้าถ้าบางคนแบบไม่ได้ใช้อะไรมาก แล้วก็จำกัดงบนิดนึง iPad Gen สี่ ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะ ถ้า iPad mini นิดหน่อยซื้อมาหมื่นกว่าบาท เพราะว่าเลือกเป็นแบบ สองห้าหก ความจุเยอะหน่อย เพราะนิดหน่อยไว้แต่งรูปด้วย แล้วก็ถ้า iPad Pro จะสตาร์ทที่ สามหมื่น กว่าเกือบ สี่หมื่น เลย เท่า Mac อะเท่า Mac Air อะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าการใช้งานของคุณแบบไหน เปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ เปรียบเทียบกันไม่ได้ แล้วถ้าหลายคนถามว่าอ่ะแล้วถ้าทำออนไลน์จะใช้ตัดคลิปต้องถามกลับอีกว่าคุณเลเวลไหนในการทำกราฟิก คือแต่ละอย่างมันแตกต่างกันมาก อยากให้ลองศึกษาดีๆก่อนว่า ศึกษาตัวเองนะสำคัญที่สุดคือคุณศึกษาตัวเองก่อนว่าคุณอะใช้อะไรบ้าง อย่าถามว่าฉันจะใช้อะไรดี เพราะเราไม่รู้ว่าคุณใช้อะไร ถ้าเป็นตัวเริ่มเริ่มตัว basic ตัดต่อวิดีโอลองในโทรศัพท์ของคุณก่อน ลองใน iPhone ของคุณก่อน แล้วถ้าคุณตัดเก่งมากๆในแอปโทรศัพท์ คุณบอกว่าคุณไม่ชินกับแอปในคอม ก็ใน iPad ได้ แต่ถ้าในคอมก็จะเป็นแอปอีกรูปแบบหนึ่งเป็นโปรแกรมอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นลองเลือกอันที่มันใช่สำหรับคุณที่สุด คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ